ทุกวันเท่าไหร่ครับนายก
ต่อไปเราจะจัดทุกวันศุกร์นะครับ
ทุกวันศุกร์เลยใช่ไหม
อันนี้เป็นช่วงที่เราทดลองเปิดก่อนนะครับ
อ๋อทดลองเปิดนะ
แล้วก็จะเริ่มศุกร์แรกคือศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมานะครับ
อืมครับครับโอ้สุดยอดมากเลย ใช่เลยคือว่าไอเดียนี่บรรเจิดมากเลยอ๋อครับครับ
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับผมมาอุดหนุนถนนคนเดินศรีวังนะครับ
เออครับ ครับก็วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านเรานั่นเองบ้านศรีบุญเรืองนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนริมแม่น้ำเลยนะครับ ตรงด้านนี้นะก็จะเป็น ทางเทศบาลเมืองวังสะพุงได้จัดเป็นพื้นที่ในโซนที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จะโซนเป็นตลาดนัดนะครับเห็นไหม จะสังเกตว่าจะเป็นถนนคนเดินศรีวังละตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนยังไม่มีนะ ก็จะเป็นพื้นที่เดียวกับของบ้านเรานั่นเองของศรีบุญเรืองเพราะว่าตอนนี้ผมก็ย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้แล้วครับหมู่บ้านศรีบุญเรืองนี่แหละ โอ้ตรงนี้ต้นเหลียวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หึ
เขาเรียกว่าผ้าอะไรเนี่ยลูก
มันเป็นผ้าไอ้นี่แหละ
เออเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นประดับพื้นบ้านของเรานะครับเนี่ย
โรงเรียนก็มีอยู่ โรงเรียนหรือว่ามีนะ
เออเนี่ยผมขนาดผมอยู่นี่ก็ยังไม่รู้เลยนะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้ว่าเป็นผ้าอะไรนะครับ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็น
เนี่ยที่โรงเรียนของต้นหลิวเนี่ยทำแบบเนี้ย
อ่าเป็นเป็นโหกเขาเรียกว่าเป็นโหกเป็นเป็นด้ายนะครับ เป็นดอกไม้เป็นประเภทดอกไม้เครื่องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าเต็มเลยตรงนั้นนี้นะครับ โอ้นี่สวยอยู่นะ ถนนคนเดินวังสะพุงศรีวังมาใหม่นะครับ นี่โอ้โหนี่บ้านเรานี่ทำ จ้าบมากเลยสวยงามนะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยว ทุ่มทุนเยอะนะสำหรับเทศบาลวังสะพุง พรุ่งนี้ก็จะมีการจัด พรุ่งนี้จัดงานอะไรเลย
ลอยกระทง
จัดลอยกระทงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็จัดลอยกระทงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
พ่อแม่มันไปกัด
มีซุ้มมีซุ้มไอ้ ไฟด้วยมีซุ้มไฟระยิบระยับด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูตรงนี้ก่อน นี่ป้ายตัวนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็คนก็จะมาเที่ยวนะ คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยครับตรงด้านนี้ก็อาจจะเป็นจุด จุดเซลฟี่ก็ว่าได้ครับบริเวณด้านนี้นะครับ
เซลฟี่นะ
เมืองวังสะพุงนะครับเป็นถนนคนเดินเลย
อย่าตอน
ตรงด้านนี้ก็จะเป็นน้ำเลยแล้วเรามาดูน้ำเลยกัน อันนี้ก็จะเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังก็อยู่ตรงบริเวณนี้ เออ เป็นบริเวณน้ำเลยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปบริเวณถนนคนเดินดูนะครับ คนเดินสีวังนี่เวลาอันนี้จะเป็นซุ้มซุ้ม แล้วก็จะเดินผ่านซุ้มไฟ
ถ้าตอนกลางคืนมาเดินอย่างสวย
ประดับนะครับ ซุ้มไฟประดับด้วยตรงบริเวณนี้โอ้สุดยอด อันก็จะเป็นร้านค้านะครับเป็นร้านค้าเลย ระยิบระยับเลยให้ความรู้สึกที่
เหมือนจะแต่งงาน
เออเหมือนเคยแต่งงานใช่ไหม ให้ความรู้สึกที่เหมือน ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ อันนี้ก็เวลาเราเดินผ่านซุ้มมาเราก็จะมาจ๊ะเอ๋กับร้านขายสินค้า ต่างๆร้านแรกก็จะเป็นร้านขายขนมตรงด้านนี้นะครับ โอ้คนก็เยอะอยู่นะอ่าคนเยอะนะแม่ค้านะเยอะแต่ว่าคนนี่
จะมีร้านน้ำส้ม
ยังน้อยอยู่นะครับคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็คือยังยังไม่
ใช่
น้ำนะครับ
มีน้ำส้มด้วย
น้ำส้มก็มีด้วยโอ้โหนี่จะเป็นถนนคนเดินเลย ก็สินค้าก็แม่ค้าก็จะมาขายอยู่ โซนนี้นะครับน่าจะเป็นทุกเสาร์ทุกอาทิตย์หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ
บางวันเขามา
โซนด้านนี้ก็จะมีบาร์บีคิวนะครับมี
มีบาร์บีคิวมีเลด้วย
ส้มตำมีแหนมมีทุกอย่างเลยนะครับอ่า
มีขนมสแน็คแจ็คด้วย
ใช่ไหม เรามาดูกัน โอ้สุดยอดเลยนะ ขนมเบื้องยวนนี่ส่วนประกอบอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้มี อ๋อนี่เลยนะตามนี้มี ถั่วงอกมี แครอทมีอะไรมีไข่ด้วยนะครับใช้ไข่ในการห่อนะครับ สุดยอดเลยไปเดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะ
<laughs> เดินดูกัน
เดี๋ยวเราเราเดินดูก่อนแล้วเราค่อยซื้อ อืมตรงฝั่งนี้เราไม่ได้ดูเลยฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนึ่งน้ำจิ้มนะครับอันนี้ก็ ปลาหมึกย่างพ่อค้านะครับ สุดยอดเลย
นั่นไงเวทีมันจะตรงนั้นด้วยนั่นมีเวทีอยู่นั้น
ไหน อ๋อสุดยอดเลยตำยำมีการตำยำด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเดินนะครับ ในการเดิน
คอนด้วยพ่อมีป๊อปคอร์นด้วย
ดูตลาดนัดตลาดอะไรประมาณนี้นี่ผมว่าบรรยากาศนี้ได้เลยนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่รู้จะไปไหนจะไปเดินตลาดแล้วก็มาเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินอยู่โซนบริเวณนี้ได้นะครับ อยู่ที่ ติดกับ แม่น้ำเลยนะครับติดกับแม่น้ำเลยนะครับ โซนศรีบุญเรืองของเรานี่แหละครับอันนี้ก็จะเป็นขาย
แมลง
แมลงทอดต่างๆนะครับโอ้สุดยอดเลยสดิ้งนะครับสดิ้งสดิ้งแล้วก็ไอ
มีหนอน
ตัวไหมนะครับตัวนี้ ไป
มองไม่ออกอะ
เดินไปต่อ อ๋ออันนี้ฟูจินะครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยกลิ่นนี่หอมเลยนะครับ
น่ากินมาก
อ๋อมันฟูจินะครับ ข้าวกล่องสำเร็จรูปก็มีนะครับ
ขนม
นี่สุดยอดเลยทั้งปลาทูทะเลกุ้งปลาหมึกนะครับหมูยอปลาหมึกกุ้งนะครับ ส้มตำทุกอย่างนะครับเมนูตำก็มีนะครับ โอ้ตำป่าตำถั่วตำซั่วตำมั่วนะครับมีตำปูปลาร้าก็ยังมีเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนที่จะจัด จัดงานนะครับจัดงานอะไรไออี
การแสดง งานนพมาศแข่งนพมาศ
นพมาศใช่ไหม
อืม
ตอนเย็นนี้มีงานไหมครับเนี่ย เย็นนี้เขาแข่งอะไรกันครับ
ประกวดนางนพมาศ
อ๋อเย็นนี้ประกวดนางนพมาศ
ลอตเตอรี่เด็กเด็กที่ขายลูกค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่นี่
ใช่ไหมอืม เอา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 ลูกของแม่ค้านะมาประกวดเป็นนางนพมาศ
ประกวดกันค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับเย็นนี้
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ก็
ประกวดกระเทย
กระเทยใช่ไหม
ค่ะวันไอ
ไม่ใช่นางนพมาศนะ
ไม่ใช่ค่ะถ้านางนพมาศวันลอยกระทงค่ะจะประกวดอีกครั้งหนึ่ง
อืม ก็คือวันที่วันที่แปดไม่ใช่เลยครับ
ค่ะวันที่แปดเขาจะประกวดนางนพมาศวันที่หก
วันนี้วันที่ โอ้วันนี้ก็คือวันอังคาร
ค่ะ ค่ะประกวดธิดาน้อยลอตเตอรี่
โอ้ใช่ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นกระเทย
ค่ะวันที่สองกระเทยวันที่สาม
ตรงนี้ก็อืมครับ
โอเค
ลอยกระทงนพมาศ
โอ้อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ เวทีนะครับ ถนนคนเดินชาววังนั่นเอง โอ้อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะสุดแค่นี้ละมั้งนะ น่าจะไม่มีแล้วไปเดินดูบรรยากาศอีกหน่อยหนึ่งไป ตรงนั้นน่าน่าจะไปลงทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงด้านนั้นนะครับ
เอาอันยังไงก็ได้เอามาแบบมา mix กันนั่นแหละ
ชอบองุ่น
เอาองุ่นเคลือบช็อกโกแลต
อร่อยค่ะมาเลือกได้เลย
เออ
เคลือบช็อกโกแลตอร่อยนะคะองุ่นก็ดูดู
เอาลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะเคลือบให้
แค่นี้ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวดูแม่ค้าเดี๋ยวดูแม่ค้าก่อน
ไหนหยิบใส่ชามขาวเลย
เดี๋ยวดูแม่ค้าจะเคลือบให้
ห้าฟรีหนึ่งนะคะรักษาไม้นะ ซื้อห้าไม้ฟรีหนึ่งไม้นะคะคุ้มกว่านะ
อืม
ฝากแนะนำร้านด้วยนะคะ
ครับร้านอันนี้ก็คือไปขายเฉพาะ ตลาดนัดเนาะหรือว่ามีมี
มีขายแค่ที่ที่ตรงนี้ที่มาลงแล้วก็มีที่ล้อเลยค่ะวันเดียวหนูขาย
อ๋อ อ๋อครับ
ใช่ นอกนั้นจะไม่ได้ไปขายที่ไหนเลย
อ๋อครับก็คือใคร
มีแค่ล้อเลย
เด็กๆที่สนใจเลยว่า
ใช่ค่ะ
ชอบช็อกโกแลตก็สามารถอันนี้ก็เอามาจุ่มน้ำแข็งด้วยนะ
ใช่
จุ่มให้มันเย็นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะให้ช็อกโกแลตกรอบนะคะแล้วก็
อืมสุดยอดเลย
ทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วย
อืมครับครับดีดี
แต่บางคนก็ชอบแบบไม่ dip
อืมโอ้อันนี้ก็ใครที่ชอบช็อกโกแลตสมัยเราเป็นเด็กก็โอเคอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วครับ
แบบชอบแบบ ปีหนึ่ง
มันก็กินไม่ไหวแล้วแต่ถ้าเด็กๆก็โอเคอยู่นะครับแต่กินเยอะไม่ดีนะกินพอประมาณสักไม้สองไม้ก็พอนะครับ
ทานเป็นผลไม้ก็
ครับ ขอบคุณมากครับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณ ลอยกระทงของ ศรีบุญเรืองของวังสะพุงนะครับที่จัดโดยเทศบาลแล้วก็มาจัดตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับ แล้วก็เป็นจุดลอยกระทงก็จะเป็น ตลาดนัด อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ด้านบนนะครับ มีเวทีประกวดนางนพมาศด้วยนะครับ วันที่แปดนะครับวันที่แปดก็คือวันอังคารนะครับ อันนี้ก็เก็บภาพมาให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้เย็นนี้นะครับผม
เราเดินเข้ามาปั๊บตรงนั้นนี้ก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายมือก็จะเป็นทางออกนะครับ อืมสุดยอดเลยอะไร อ๋อกระทงนี่กระทงอะไรเนี่ย กระทงเป็ดไม่รู้กระทงเป็ด เอาไหมกระทงเนี่ย อันนี้อันนี้อันเท่าไหร่ครับกระทงหกสิบบาทอ๋อ
โอ้สวยงามมากเลยครับ
ไข่ปก
อืม อันนี้ก็ลอยไปปั๊บเนี่ยแล้วก็ปลาก็กินเรียบร้อยนะครับ
สามารถตักกินได้
อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหนี่เราเพิ่งเคยเห็นนะนะก็จะเป็น ขนมจีนด้วยนะครับน้ำยาตีนไก่ด้วยนะ แล้วก็ใส่ในภาชนะที่น่ารับประทานมากนะครับผม ใส่ในหม้อใส่ในโอ่งนะครับทำให้รสชาติมัน อ่าอิ่มตัวตลอดเวลาไปเดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน
อร่อย
เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อ
สวัสดีครับ
ครับเอออันนี้ก็
โอ้แน่นอนเลยกล้องชัดแจ๋ว
อันนี้ก็ท่านสตเนาะ อันนี้นี่เราจัดทุกวันเท่าไหร่ครับนายก
ต่อไปเราจะจัดทุกวันศุกร์นะครับ
ทุกวันศุกร์เลยใช่ไหม
อันนี้เป็นช่วงที่เราทดลองเปิดก่อนนะครับ
อ๋อทดลองเปิดนะ
แล้วก็จะเริ่มศุกร์แรกคือศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมานะครับ
อืมครับครับโอ้สุดยอดมากเลย ใช่เลยคือว่าไอเดียนี่บรรเจิดมากเลยอ๋อครับครับ
การกระตุ้นเศรษฐกิจครับผมมาอุดหนุนถนนคนเดินศรีวังนะครับ
เออครับ
ได้
นี่ก็จะเป็นทีมของนายก